ไม่อยากจะเชื่อเลย ฉันทำแบบนี้
我还是从前那个少年，没有一丝丝改变，时间只不过。
สวัสดีค่ะร้าน 99 เจริญทรัพย์เกษตรนะคะ วันนี้นะคะทางร้านมีสินค้ามาแนะนำนะคะ เครื่องพ่นยาแบตเตอรี่KASEIPRO 20 ลิตร ในกล่องจะมีอะไรมาบ้างไปดูกันเลยค่ะ อันดับแรกนะคะเป็นหัวฉีดยาแบบพ่นฝอยนะคะ ตัวนี้นะคะทางร้านเราแถมให้กับลูกค้านะคะ อันนี้ก็จะเป็นตัวแบตเตอรี่นะคะ มือบีบค่ะ ต่อไปนะคะลำกรองพ่นยาค่ะ สามารถยืดหดได้นะคะ เป็นทองเหลืองนะคะ ให้มาแบบ2รูเรียงนะคะ แล้วก็แมสค่ะ แล้วก็คู่มือการใช้งานค่ะ อันนี้ก็จะเป็นอะไหล่ลูกยางแล้วก็ตัวล็อกก้านนะคะ อันนี้ก็จะเป็นอุปกรณ์ที่มากับตัวเครื่องพ่นยาKASEIPROนะคะ เรามาดูรอบตัวเครื่องกันเลยค่ะ เดี๋ยวเรามาใส่ตัววอลลุ่มกันเลยนะคะ ตัวนี้นะคะสามารถเร่งเบาได้นะคะ เร่งตัวนี้ได้เลยค่ะ ตัวนี้นะคะก็จะเป็นตัวประคองหลังลดความเมื่อยล้านะคะ ตัวนี้ถือว่าช่วยได้เยอะเลยค่ะ ต่อไปนะคะเราก็แขวนสายสะพายนะคะ เครื่องพ่นยาKASEIPROตัวนี้นะคะ หนัก 2-3 กิโลนะคะ ค่อนข้างที่จะเบานะคะ รับรองว่าไม่เมื่อยไม่ปวดหลังแน่นอนค่ะ ต่อไปนะคะเราก็มาประกอบมือบีบกับก้านพ่นยาได้เลยค่ะ สามารถยืดหดได้นะคะ ตัวหัวพ่นยานะคะ สามารถเลือกได้เลยนะคะ ว่าจะเอาแบบพ่นฝอยหรือว่าจะเอาเป็นแบบ2รูเรียงนะคะ เสร็จแล้วนะคะ เราก็นำมาใส่กับตัวสายพ่นยาเลยค่ะ หมุนให้แน่นนะคะ ต่อไปนะคะ เราก็มาสาธิตเครื่องพ่นยากันเลยค่ะ เราก็มาเปิดสวิตช์ตรงนี้เลยค่ะ ส่วนตัวนี้นะคะ ก็จะเป็นตัวเร่งเบานะคะ น้ำออกดีมากๆเลยค่ะ รับรองว่าไม่ผิดหวังแน่นอน เรามาดูในส่วนของมือบีบนะคะ เรามีที่ล็อกให้ด้วยนะคะสำหรับลูกค้านะคะที่ไม่อยากจะบีบนะคะ ตัวนี้เรามีที่ล็อกให้ด้วยนะคะ สะดวกต่อการใช้งานมากๆเลยค่ะ อันนี้ก็จะเป็นในส่วนที่กวนน้ำยานะคะ หมุนขวาตัวน้ำยาก็จะออกมาได้เลยค่ะ อันนี้นะคะเราลองมาเปลี่ยนตัวหัวฉีดกันนะคะ ตัวนี้นะคะจะเป็นหัวฉีดพ่นที่เราแถมให้นะคะ ตัวนี้มีทั้งหมด 8 รูนะคะ อยากจะบอกนะคะว่าตัวหัวพ่นตัวนี้นะคะพ่นน้ำได้แรงมากนะคะสำหรับลูกค้านะคะที่ต้องการความแรงนะคะ ตัวนี้นี่แนะนำเลยค่ะ ดีมากๆเลยค่ะ หัวฉีดพ่นยา2ตัวนี้นะคะ ดีทั้ง2ตัวเลยค่ะ แล้วแต่ว่าลูกค้านะคะจะเอาไปใช้ในแบบไหนให้เข้ากับหน้างานของลูกค้านะคะ รับรองว่าดีไม่ผิดหวังแน่นอนค่ะ ราคาของเครื่องพ่นยาKASEIPRO ตัวนี้นะคะ จะอยู่ที่ 2,200 บาทนะคะ อยากจะบอกว่าประสิทธิภาพคุ้มสมราคาแน่นอนค่ะ สำหรับวันนี้นะคะ ร้าน 99 เจริญทรัพย์เกษตรก็ขอลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ